ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 17 เมษายนนะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะครับมีให้ได้ติดตามชมกันนะครับนั่นก็คือ ผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับโดยอัปเดตข่าวล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะมีให้ติดตามชมกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวของดาร์วิน นูเญซยังไม่จบนะครับล่าสุดมีกูรูออกมาจวกอีกแล้วนะครับบอกว่าโอ้โหไม่นิ่งเอาเลยในการจบสกอร์อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลชวดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะการจบสกอร์ไม่คมนะฮะ แล้วก็มีข่าวที่เกี่ยวโยงกับตลาดการซื้อขายนักเตะแล้วก็ ข่าวเกี่ยวกับ จูดเบลลิงแฮมนะครับที่ออกมา เปิดเผยว่าเหตุผลสำคัญที่ปฏิเสธลิเวอร์พูลและไปเลือกเรอัลมาดริดนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนะครับจะมีในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแฟนๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ตกข่าวลิเวอร์พูลนะครับร่วมเชียร์ไปกับช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะฮะ เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับข่าวแรกกันเลยนะฮะฟาบริซิโอ โรมาโนออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลตอนนี้นะฮะกำลังเร่งเจรจากับตัวแทนของรูเบน อโมริมอย่างเข้มข้นและจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ มีรายงานล่าสุดออกมานะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นได้เตรียมความพร้อมแล้วนะครับที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาสู่ทีมเพื่อสืบทอดตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลหน้าโดยทางด้านของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นเป็นตัวเต็งหนึ่งในตำแหน่งดังกล่าวนี้ อยู่ในเวลานี้นะฮะ และหลายฝ่ายก็เชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลกับรูเบน อโมริมนั้นไม่น่าที่จะพลาดกันแล้วนะฮะและทีมหงแดงจะได้ตัวผู้จัดการทีมรายนี้เข้าสู่ทีมเมื่อไหร่นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วล่ะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะทางด้านของรูเบน อโมริม ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยอารมณ์โกรธเคืองเล็กน้อยหลังถูกผู้สื่อข่าว พยายามยิงคำถามไถ่ตัวของเขานะครับ ว่าเขาจะย้ายไปสู่สโมสรลิเวอร์พูลเพื่อเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ลิเวอร์พูลหรือไม่ โดยกุนซือรายนี้ตอบกลับมีอารมณ์ร่วมนะครับว่ามันไม่ได้มีข้อตกลงทางวาจาอะไรกันทั้งนั้นตามที่ตกเป็นข่าวและตัวของผมนั้นก็ไม่เคยเจรจาพูดคุยใดๆกับตัวแทนของลิเวอร์พูลทั้งนั้นและข่าวที่ออกมานั้นก็ไม่ใช่เรื่องจริง แต่อย่างไรก็ตามนะครับสื่อต่างๆก็มองว่านั่นเป็นเพียงแค่การพูดเลี่ยงๆของโรเบน อโมริมเพราะยังไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการตามที่ตัวเขากล่าวอ้าง และเขาก็ต้องการมีสมาธิกับเกมที่อยู่ตรงหน้ามากกว่าเพื่อจะพาสปอร์ติ้งลิสบอนประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ให้ได้ โดยล่าสุดครับทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวล่าสุดเมื่อช่วงเย็นของวันอังคารที่ผ่านมาผ่านทางรายการ Give Me Sport โดยโรมาโนกล่าวว่า สโมสรลิเวอร์พูลนั้นนะครับยังคงเป็นผู้นำที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะได้ตัวโรเบน อโมริมผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนไปทำงานในทีมแอนฟิลด์และในตอนนี้ก็ไม่มีสโมสรไหนเข้ามาเป็นคู่แข่ง สโมสรลิเวอร์พูลเลยสำหรับดีลนี้ ดังนั้นสถานการณ์ของลิเวอร์พูลนั้นถือได้ว่าสดใสอยู่พอสมควรเลยทีเดียวและเท่าที่ตัวของผมได้รับทราบข้อมูลมานั้นก็ดูเหมือนว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังเตรียมที่จะตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายสำหรับดีลนี้ ฉะนั้นก็จะทำให้เชื่อได้ว่าเร็วๆนี้นะครับสาวกหงแดงน่าจะมีข่าวดีแล้วเราอาจจะได้เห็นการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลไปกับทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนพิจารณา ซึ่งเมื่อถึงณตอนนั้นก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าทั้งสองสโมสรนั้นจะสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้หรือไม่ โรมาโนยังยืนยันต่อไปอีกนะครับว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมตัวเต็งแต่ข้อตกลงของลิเวอร์พูลนั้นยังไม่เสร็จและตอนนี้ก็ยังมีการเจรจาพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆระหว่างตัวแทนของลิเวอร์พูลกับเอเย่นต์ส่วนตัวของโรเบน อโมริมนั่นก็เพราะว่าการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวในสัญญาของโรเบน อโมริมนั้นยังไม่เสร็จสิ้นแต่ถ้าทั้งสองฝ่ายนะครับสามารถเคลียร์เรื่องนี้ร่วมกันได้แล้วแล้วก็ขั้นตอนต่อไปของลิเวอร์พูลก็คือการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนพิจารณาดังนั้นบทสรุปก็คือกระบวนการดังกล่าวนี้นะครับได้เดินทางมาไกลมากแล้วและบทสรุปทั้งหมดของเรื่องนี้นั้นน่าจะมีออกมาให้เห็นกันในเร็วๆนี้ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ นี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับของรูเบน อโมริมจากโรมาโน่นะฮะซึ่งแอดมินก็ คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับไม่มีกุนซือคนอื่นมาเป็นข่าวแล้วนะครับตอนนี้มีแค่รูเบน อโมริมนะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะปิดดีลกันได้ตอนไหนนะครับรอเวลาแค่นั้นนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ เทนรับยังช็อกนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปบอกลาลิเวอร์พูลยันพร้อมสู้ร่วมกับกุนซือคนใหม่ ยังทำใจไม่ได้ เทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับ ออกมาเปิดอกว่าตอนนี้ตนยังช็อกกับการที่เจอร์เก้นคล็อปจะไม่อยู่กับทีมต่อไปแล้วแต่ตนก็พร้อมนะครับที่จะทำงานภายใต้กุนซือคนใหม่ พร้อมเชื่อนะครับว่าลิเวอร์พูลจะยังไปได้สวยหากยังทำงานด้วยแนวคิดแบบเดิมได้ เทนอเล็กซานเดอร์โนครับรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษ ยอมรับว่าจนถึงณตอนนี้ ตนยังทำใจไม่ได้และทำใจไม่ถูกเกี่ยวกับการที่ทีมจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผู้จัดการทีมแต่ยืนกรานพร้อมเจอกับความท้าทายครั้งใหม่เช่นกันนะครับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับประกาศไปแล้วนะฮะจะแยกทางกับลิเวอร์พูลตอนจบซีซั่นนี้ภายหลังอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี 2015 ซึ่งกุนซือชาวเยอรมันก็คือคนที่มอบโอกาสให้กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงเป็นนัดแรกก่อนที่แข้งในวัย 25 ปีจะได้ดิบได้ดีเหมือนทุกวันนี้นะฮะเก่งขึ้นทันตาเห็น โดยดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับเปิดเผยนะฮะว่าผมอาจจะต้องบอกว่าผมยังคงไม่สามารถแสดงความคิดเห็นอะไรได้เกี่ยวกับความรู้สึกของผมในเรื่องที่จะมีกุนซือคนใหม่เข้ามา มันจะเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มันคงจะเป็นเรื่องที่แปลกที่ต้องเก็บตัวปรีซีซั่นเพื่อต้องทำการปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นแบบใหม่ สำหรับในตอนนี้นั้นถึงแม้ว่าจะไม่มีใครพูดอะไรกับผมเลยก็ตามแต่ผมก็รู้ดีว่าคนที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่จะอยากให้ผมลงเล่นและผมก็จะมารวมตัวกับทีมในช่วงปรีซีซั่นแน่นอน ที่ผ่านมาผมรู้ว่าต้องกระโดดยังไงบ้างต้องไล่บีบกดดันแบบไหนบ้าง แต่ในช่วงซัมเมอร์นี้นั้นการเตรียมตัวช่วงปรีซีซั่นของผมมันจะต่างไปจากเดิมแบบหน้ามือเป็นหลังมือมันจะเป็นความรู้สึกที่แปลกแต่ผมคิดว่าผมชอบที่ทีมนักเตะทุกคนและสโมสรจะได้เจอกับความท้าทายครั้งใหม่ ผู้จัดการทีมคนใหม่จะเข้ามาและเปลี่ยนแปลงแนวทางการเล่นของเรามันจะเป็นวัฒนธรรมที่ต่างไปจากเดิมประเด็นเกี่ยวกับการทำทีมก็จะไม่เหมือนเดิม แต่ตราบใดที่เรายังมีความมุ่งมั่นที่จะชนะความกระตือรือร้นที่ต้องการเป็นผู้ชนะ มีแรงผลักดันภายในตัวของเราเองมีความต้องการที่จะชนะและได้ลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าโดยที่ไม่เกี่ยวกับว่าใครจะเป็นกุนซือแล้วก็มันก็แปลได้ว่าเราจะไม่มีปัญหาอะไรนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังจากตัวเองแน่นอนว่ามันอาจจะมีบ้างนะครับที่ผลการแข่งขันไม่เป็นใจกับเราแต่เราก็ยังมีหลักความคิดที่ดีและภายในห้องแต่งตัวก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะชนะแล้วก็เราก็จะยังพยายามเก็บชัยชนะเหมือนเดิมได้แน่นอน สำหรับเจอร์เก้นคล็อปแล้วนั้น ผมคงไม่สามารถพูดแบบอื่นได้นอกจากการบอกว่าเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในฐานะนักเตะแล้วนั้นผมเป็นหนี้บุญคุณเขาทุกอย่างเลยก็ว่าได้ นี่คือความรู้สึกของเทนนะครับเจอร์เก้นคล็อปเป็นคนปลุกปั้นเลยนะฮะท่านผู้ชม ก็เปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งนะฮะ เทนเนี่ยรักคล็อปมากนะฮะคือผมเคยจำ moment ตอนที่เจอร์เก้นคล็อปเดินไปกอดเทนนะฮะแล้วก็บอกว่านายจะได้เป็นรองกัปตันทีมเนี่ยภาพนี้ยังจำติดตาเลยนะครับพ่อผู้มีแต่ให้นะฮะสำหรับเจอร์เก้นคล็อปนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ไม่ตลกแล้วดาวเรนเบนนะครับติงดาร์วินนูเญซยิงทิ้งยิงขว้างอาจทำลิเวอร์พูลอกหัก เสี่ยงชวดแชมป์เพราะไม่คม ดาร์เรนเบนนะครับระบุการที่ดาร์วินนูนเยส ยิงได้แย่กำลังทำให้ลิเวอร์พูลเสี่ยงที่จะชวดแชมป์รายการอื่นๆโดยบอกว่าการที่จริงแล้วนะดาร์วินนูนเยสก็ทำผลงานด้านอื่นได้ดีแต่กลับไม่นิ่งพอตอนจบสกอร์นะฮะ ดาร์เรนเบนครับอดีตกองหน้าชาวอังกฤษกล่าวนะครับว่าดาร์วินนูนเยสกำลังทำให้ลิเวอร์พูลต้องชวดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่ายูโรปาลีก จากการที่พักหลังดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยจบสกอร์ได้ไม่ดีเท่าที่ควร โดยบอกนะครับว่าไม่นิ่งพอในตอนจบสกอร์ หงส์แดงไม่ชนะใครมา3เกมติดต่อกันในทุกรายการแบ่งเป็นเกมลีก2เกมกับยูฟ่ายูโรปาลีก1เกมซึ่งมันก็ทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลหล่นมาเป็นอันดับที่3ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและสุ่มเสี่ยงที่จะตกรอบก่อนรองชนะเลิศของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกโดยใน3เกมที่วันนั้นนูนเยสมีโอกาสจบสกอร์สวยๆจ่อๆอีกด้วยแต่กลับยิงไม่เข้านะฮะ ดาร์เรนเบนเปิดเผยนะฮะว่าผมรู้ดีว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลรักดาร์วินนูนเยสผมเองก็ชอบเขาเหมือนกันแต่การยิงพลาดหลายจังหวะมันเริ่มส่งผลเสียกับลิเวอร์พูลแล้ว ดาร์วินนูนเยสทำได้ดีมากๆนะกับการวิ่งไปทั่วสนามเขาทำงานอย่างหนักและทำให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ดีหลายครั้งแต่เขากลับขาดความเยือกเย็นนิดหน่อยในจังหวะสุดท้าย โดยก่อนหน้านี้อาจจะมีบางครั้งที่คุณทำเป็นว่าฮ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 ่ามันตลกดีแฮะได้บ้างหมายถึงไม่เครียดเวลาที่นุนเยสพลาดแต่ตอนนี้มันก็มาถึงจุดที่คุณต้องเริ่มคิดแล้วล่ะครับว่าโอเคพอกันทีต้องเริ่มส่งบอลเข้าไปนอนก้นตะข่ายให้ได้บ้างแล้ว จังหวะสุดท้ายแหละครับท่านผู้ชมไม่นิ่งพอจริงๆนะครับ จังหวะถ้าหากนิ่งกว่านี้นะครับผมว่าโอ้โหยิงเกิน20ลูกแล้วครับตอนนี้นะฮะ ก็ ดีทุกอย่างนะครับเหลือการจบสกอร์แค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชมดาร์วินนูนเยสนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับจะใช้การแต่งตั้ง คนในสโมสรเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวของบาเยิร์นมิวนิกก่อนนะครับเพื่อรอ ระหว่างเจอร์เก้นคล็อปจะกลับมาทำงานอีกครั้งในปีหน้า มีรายงานอัปเดตข่าวล่าสุดนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล ที่กำลังจะอำลาทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ นั่นก็คือทางด้านของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกทีมที่เพิ่งพลาดการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน 12 สมัยติดต่อกัน โดยตอนนี้ทำได้ 11 สมัยติดต่อกัน บาเยิร์นนะครับได้ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าทีมของพวกเขานั้นกำลังคิดที่จะทำแผนการใหญ่โดยตั้งเป้าหมายเอาไว้ในการคว้าตัวเจอร์เก้นคล็อปหรือไม่ก็ชาบีอลอนโซให้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาให้ได้ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โดยณตอนนี้เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าโทมัส ทูเคิลนั้นได้ถูกปลดออกจากการเป็นผู้จัดการทีมคนปัจจุบันในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ และที่ผ่านมาทีมเสือใต้ก็มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทางด้านของจูเลียน นาเกลสมันที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมชาติเยอรมันในช่วงหลังจบศึกฟุตบอลโลก 2024 ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ จนทำให้หลายฝ่ายนะครับมองว่าไบเยิร์นมิวนิกนั้นได้เตรียมความพร้อมแล้วที่จะจ้างผู้จัดการทีมชื่อดัง เพื่อให้เข้ามาต่อสู้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของชาบีอลอนโซ ในฤดูกาลหน้านะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดได้มีรายงานออกมาจากทางด้านของแม็กซิมิเลียน สคุตซึ่งเป็นนักข่าวจากคิกเกอร์ได้ออกมาให้ข่าวในเรื่องนี้ โดยเขาบอกว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรไบเยิร์นมิวนิก ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับผู้จัดการทีมชื่อดัง เพื่อเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้าแทนที่ของโทมัส ทูเคิล และตามรายงานที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นกำลังมองไปที่การแต่งตั้งผู้จัดการทีมชั่วคราว ที่เป็นคนในสโมสรไบเยิร์นมิวนิกมากกว่า เช่นผู้จัดการทีมเยาวชน หรือทีมงานสตาฟโค้ชที่รู้จักสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างดี ในฐานะลูกจ้างชั่วคราวในสัญญาระยะสั้นเวลา 1 ปีนะครับ โดยเหตุผลที่ทางไบเยิร์นมิวนิกคิดจะทำเช่นนั้นก็เพราะว่าทีมของพวกเขานั้นต้องการที่จะรอทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล ให้เสร็จสิ้นช่วงระยะเวลาพักผ่อน 1 ปีเสียก่อน จากนั้นค่อยจะทำการเดินหน้าอย่างจริงจังในการพาตัวเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ดังนั้นการที่ไบเยิร์นมิวนิกจะจ้างผู้จัดการทีมชื่อดังที่ไม่ใช่เจอร์เก้นคล็อปและเซ็นสัญญาระยะยาวนั้นจึงไม่ได้อยู่ในความคิดหรือว่าแผนของพวกเขา และถ้าหากสมมติว่าเจอร์เก้นคล็อปไม่สนใจเข้ามารับงานคุมทีมไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็พวกเขาก็ยังคงเหลือตัวเลือกที่สำคัญอย่างชาบีอลอนโซอีกคนที่มีโอกาสอำลาทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งนั่นคือแผนทั้งหมดที่ทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกได้วาดเอาไว้นะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ด่วนแบร์นาโดซิวายังไม่มั่นใจว่าแมนซิตี้จะสามารถขึ้นนำแบบม้วนเดียวจบได้หรือไม่ เพราะสถานการณ์มักเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆสัปดาห์ แบร์นาโดซิวานะครับสตาร์กองกลางของแมนซิตี้ก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่าการรักษาตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นั้นยังคงเป็นความท้าทาย และเป็นเรื่องที่ยากที่ทีมของเขานั้น ไม่สามารถจะประมาทคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลได้ แม้ว่าในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลจะพบกับความพ่ายแพ้แบบน่าตกใจ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งสองทีมนั้นได้หมดลุ้นแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อย่างใด ดังนั้นสิ่งที่ ทำให้เราได้ทำณตอนนี้ก็คือการรักษาฟอร์มการเล่นให้ดีอย่างต่อเนื่องไปจนจบฤดูกาลเท่านั้น โดยบาร์นาโดซิวานะครับได้พูดเรื่องนี้ในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่จะพบกับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่2นะครับโดยเชื่อว่าทีมของเขานั้นไม่ได้กุมความได้เปรียบเหนือทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเลยแม้แต่น้อย โดยกล่าวว่าเห็นได้ชัดว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมันเป็นสุดสัปดาห์ที่ดีมากๆสำหรับทีมของเรา ซึ่งผมก็จะไม่ปฏิเสธสิ่งนั้น ด้วยความสัตย์จริงผมก็ไม่เคยคาดหวังว่าทั้งสองทีมจะมาทำแต้มหล่นพร้อมๆกันแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้ทีมของเราอยู่ในจุดที่ไม่สามารถกำหนดชะตาของตัวเองได้เลยเราทำงานกันอย่างหนักและเฝ้ารอเวลาที่ทีมอื่นจะพลาดทำแต้มหล่นแต่สำหรับณตอนนี้สถานการณ์มันได้เปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะ เรากลายเป็นผู้กำหนดชะตาของตัวเองบ้างแล้ว และถ้าหากเราทำงานหนักและเดินหน้าไปในเส้นทางตามที่เราคาดหวังกันเอาไว้ได้แล้วก็เราก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้และผมก็พอใจกับผลการแข่งขันและตารางคะแนนในตอนนี้เป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามเรายังไม่สามารถมั่นใจอะไรได้ทั้งนั้นและหนทางยังอีกยาวไกล เรายังเหลือเกมการแข่งขัน6นัดซึ่งจะประมาทไม่ได้ผมยังจำได้ดีว่าเมื่อ2สัปดาห์ก่อนทีมของเรามีคะแนนเป็นรองทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล ตอนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเหมือนจะจบสิ้นลงไปแล้วแต่มาในสัปดาห์นี้เรากลับมาอยู่ในตำแหน่งที่มีโอกาสคว้าแชมป์ได้อีกครั้งดังนั้นผมจึงไม่ประมาทเพราะเราไม่รู้ว่าในอีก2สัปดาห์ข้างหน้านั้นสถานการณ์ทีมของเราจะเป็นอย่างไรและจะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับคะแนนเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือไม่ แน่นอนว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือความสวยงามของโลกฟุตบอลเพราะสิ่งต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากดังนั้นคุณต้องมีสมาธิในแต่ละเกมและผมจะยังไม่คิดถึงเรื่องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในเวลานี้เพราะทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลสามารถทำให้ทีมของเราน้ำตาตกได้ทุกเวลา แบร์นาโดซิลวากล่าวทิ้งท้ายนะครับ เราปิดท้ายกันที่ข่าวจูดเบลลิงแฮมกันหน่อยนะฮะ จูดเบลลิงแฮมเปิดเผยสาเหตุที่แท้จริงที่เลือกเรอัลมาดริดปัดลิเวอร์พูล แฟนลิเวอร์พูลของเราอาจจะผิดหวังนะฮะที่จูดเบลลิงแฮมปฏิเสธทีมและเลือกย้ายไปสู่เรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว หงแดงของเราไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะครับหงแดงพยายามดึงตัวมิดฟิลด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมมานานแล้วแต่สุดท้ายนักเตะตัดสินใจย้ายไปเล่นที่สเปนกับเรอัลมาดริด ลิเวอร์พูลจึงหันไปคว้าตัวนักเตะเป้าหมายอื่นแทน ซึ่งการตัดสินใจครั้งนั้นถือได้ว่าประสบความสำเร็จเพราะนักเตะใหม่เหล่านั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ซื้อเข้ามา แต่ถึงกระนั้นเบลลิงแฮมก็แจ้งเกิดกับเรอัลมาดริดเช่นกัน แน่นอนว่าถ้าเขามาอยู่กับลิเวอร์พูลทีมหงแดงก็คงจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ล่าสุดนะครับเบลลิงแฮมได้เดินทางกลับอังกฤษเพื่อลงเล่นกับแมนซิตี้ในเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เรอัลมาดริดจะพบกับแมนซิตี้คำถามที่หนีไม่พ้นก็คือเหตุผลที่ปฏิเสธการย้ายมาเล่นพรีเมียร์ลีกเมื่อปีที่แล้ว เบลลิงแฮมนะครับให้สัมภาษณ์ว่าการที่ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสคว้าตัวเบลลิงแฮมถือเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเพราะก่อนหน้านั้นพวกเขาพยายามโน้มน้าวให้เบลลิงแฮมมาเล่นกับ ทีมลิเวอร์พูลภายใต้กลุ่มทัพของเจอร์เก้นคล็อปอยู่ตลอดเวลา ครั้งก่อนเบลลิงแฮมเคยใบ้ว่านัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2022 ที่ลิเวอร์พูลแพ้กับเรอัลมาดริดส่งผลต่อการตัดสินใจของเขา โดยล่าสุดบทสัมภาษณ์ของเบลลิงแฮมกับเดอะไทม์ก็สอดคล้องกับ บทความนั้นยังระบุว่าลิเวอร์พูลยอมแพ้ในการไล่ล่าตัวแข้งดีกรีทีมชาติอังกฤษไปเองเมื่อเดือนเมษายนปี 2023 เพราะค่าตัวแสนแพง สโมสรแมนซิตี้มีข่าวอดคว้าตัวเบลลิงแฮมไปร่วมทีมอีกหนึ่งทีมในเดือนถัดมา ผมมีโอกาสคุยกับหลายสโมสรรวมถึงดอร์ทมุนด์ด้วยเบลลิงแฮมกล่าวครอบครัวของผมช่วยตัดสินใจได้เยอะเพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงฤดูกาลที่ยากลำบากที่จะรับข้อมูล ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดผมยังต้องการลงเล่นเป็นตัวจริงด้วย ผมคุยกับหลายทีมแต่พอเรอัลมาดริดติดต่อเข้ามามันก็เป็นเรื่องง่ายมากเพราะขนาดของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปโครงการในอนาคตและโอกาสได้ลงเล่นกับนักเตะระดับโลกผมคว้าโอกาสนี้เอาไว้ในทันทีและนี่คือเหตุผลที่ผมตัดสินใจ ลิเวอร์พูลจะมีโอกาสคว้าตัวเบลลิงแฮมอีกครั้งหรือไม่ผลงานของเบลลิงแฮมกับเรอัลมาดริดยอดเยี่ยมมากเบลลิงแฮมทำไปแล้ว 20 ประตูจากการลงเล่น 34 เกม เรอัลมาดริดกำลังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ลาลิกาสเปนและมีโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเชื่อว่าคงไม่เสียดายกับการตัดสินใจของตัวเองสำหรับเบลลิงแฮม แต่ถึงนั้นความที่เป็นนักเตะอังกฤษหลายคนเชื่อว่าเบลลิงแฮมน่าจะอยากกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกสักวันในความคิดของเรานักเตะจากเบอร์มิงแฮมซิตี้คนนี้จะไม่กลายเป็นนักเตะระดับตำนานของอังกฤษอย่างแท้จริงจนกว่าเขาจะได้กลับมาเล่นในลีกบ้านเกิด แม้จะอายุเพียงแค่ 20 ปีเขายังมีเวลาอีกหลายปีในการตัดสินใจเมื่อถึงเวลาที่เขาอยากจะกลับมาอังกฤษลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับเขานะครับ ก็นี่คือเหตุผลนะครับ ว่าอยากไปเล่นกับนักเตะระดับโลกนะครับแล้วก็อยากคว้าแชมป์มากมายกับทางเรอัลมาดริดนะครับปฏิเสธลิเวอร์พูลนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็สู้ไม่ไหวในเรื่องของค่าตัวนะฮะไม่ใช่สู้ไม่ไหวหรอกนะครับก็ดูแนวโน้มแล้วเขาไม่น่าจะย้ายมานะครับลิเวอร์พูลก็เลยไปซื้อ คนอื่นมานะครับเราซื้ออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์มาก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับดีลนี้นะฮะส่วนเบลลิงแฮมก็แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวสุดยอดนะครับเป็นนักเตะระดับโลกต่อไปนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 17 เมษายนนะครับ แฟนๆนะครับก็ช่วงนี้อาจจะเหงานะครับและเศร้ากันนิดนึงนะครับแต่ยังไงชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยังมีลุ้นอยู่นะครับยังไม่ได้หมดโอกาสซะอย่างนั้นนะครับเรามารวบรวมพลังกันใหม่นะครับเริ่มต้นที่นัดเจอกับอตาลันตานะครับต้องการชัยชนะเพื่อเรียก ขวัญและกำลังใจนะครับกลับคืนมาซะก่อนแล้วค่อยมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปนะฮะ ชอบกันไลค์ช่วยกดแชร์นะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งเชียร์สโมสรที่พวกเรารัก กับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลไปกับแอดมินเม้งนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ในวันที่ 18 เมษายนก็คือพรุ่งนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ